เรามาเตรียมเครื่องนะคะ อันนี้เราเตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวเราต้มขาไก่เสร็จแล้วเราก็จะใส่ อันนี้พริกแกง อันนี้น้ำของปลากระป๋อง น้ำของปลากระป๋อง เดี๋ยวเรามาหั่นต้นหอม เอาไว้ใส่ จิ๊บชอบยาวๆนะ กินแล้วมันแบบฟินอะ ขาไก่ก็น่าจะเปื่อยแล้ว เดี๋ยวเรา ทำน้ำแกง ทำไปตามสไตล์เรานะลูกค้า ชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นไปเลย เตรียมไว้ขาไก่ได้ละ ค่ะ เสร็จแล้วเราต้มน้ำไว้ แล้วเดี๋ยวเราน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่พริกแกงอันนี้ลงไป แล้วก็ใส่อันนี้ลงไป ใส่อันนี้ลงไปก่อน แล้วก็ใส่อันนี้ ใส่เครื่องแกงลงไปที่หลัง ใส่อันนี้ก่อนนะ แล้วรอน้ำเดือดก่อน โอเค น้ำเดือดแล้วนะ เดี๋ยวจิ๊บใส่เครื่องลงไป เครื่องลงไปในหม้อ แล้วก็รอให้เดือด แล้วเดี๋ยวใส่พริกแกงลงไป เสร็จแล้วเดี๋ยวใส่พริกแกงลงไปนะ อันนี้ไว้โรยหน้านะ อ่ะ มันเริ่มเดือดแล้วนะ เดี๋ยวจิ๊บใส่พริกแกง จิ๊บใส่พริกแกงที่ตำลงไปนะ โคตรเยอะอะ เยอะมากอะ น้ำคงต้องข้นมาก ข้นมาก ใส่แล้ว ใส่ผงนัว1ช้อน นี่นะ ใส่ผงชู ผงรสดีนะ1ช้อน รอเดือดเลยเสร็จแล้วเดือดแล้วก็จะใส่น้ำปลาร้า จิ๊บใช้น้ำปลาร้านี้นะจ๊ะโคตรแซ่บ น้ำปลาร้านี้ เดือดแล้วเห็นไหมคะเดือดแล้ว ตุ๊บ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  เดือดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาปรุงรสกัน เสร็จแล้วเนี่ยมันก็เดือดแล้ว คือใส่แค่ผงรสดียิบใส่แค่ผงรสดีไปนะ แล้วก็น้ำปลาร้า2 ทัพพีครึ่ง ก็คือไม่ได้ปรุงอะไรเลยโคตร โคตรอร่อยอะ ใบมะกรูดนี่เดี๋ยวใส่ตอนสุดท้ายเอาก้านมันออกด้วยนะ เอาก้านมันออกด้วย เสร็จแล้วกินได้เลยแต่จิ๊บไม่มีลูกชิ้นนะ ไม่ชอบกินลูกชิ้นอะ ชอบกินตีนไก่ใส่ตีนไก่เยอะๆ วันนี้129 บาทได้ขนมจีนมา2เข่งนะ ได้ขนมจีนแบบนี้มา2เข่งเลย นี่ได้ขนมจีนมา2เข่งแบบนี้เลย ได้ขนมจีนมา2เข่ง ปลากระป๋อง2กระป๋อง อยากได้สีสวยๆอ่ะแนะนำให้ใส่น้ำปลากระป๋องลงไปนะ ใส่ไปอีกช้อนนึง สีมันจะสวย สีมันจะแดงๆ แล้วแต่คนชอบนะบางคนเขาก็ไม่ชอบใส่ปลากระป๋อง ใส่ปลาทูได้ค่ะ ใส่ปลาทูได้นะใส่ ปลาอย่างอื่นก็ได้ ใบมะกรูดล้างเสร็จแล้วก็หั่น แล้วต้นหอม เดือดแรงมากใส่เข้าไปค่ะต้นหอม เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเด้อเสร็จแล้วเด้อกินได้เลยนะจ๊ะ ดูดียั่วยั่วตีนอะ ชุชุชุ เสร็จแล้วนะคะ กินกับขนมจีนได้เลยนะ ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องใส่ตีนไก่ค่ะ จบคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วนะคะผลงาน ความนัว โอ้โห แซ่บ เดี๋ยวเรามาดูในหม้อกันเนาะว่าเป็นแบบไหน ดูดิ เครื่องคือแบบ เครื่องเยอะอะ จิ๊บชอบกินผักอะ เห็นปะ ส้มติงเต็มเลยนะจ๊ะ เครื่องแบบว่า คือมีแต่เครื่องอะ น้ำน้อยมาก เครื่องเยอะอร่อยค่ะ เน้นเครื่องเลยค่ะ ใส่เข้าไปค่ะสมุนไพร จบการรีวิวนะคะ ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋อง ใส่ตีนไก่งบ 129 บาท มื้อนี้นะคะ สวัสดีค่ะ